สวัสดีครับ ผมนิวศักดาครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำ small talk คุยเล่นเพื่อให้ได้สิ่งใหญ่ครับ การ small talk คือการทำการเปิดใจสำหรับการพูดคุยในรายละเอียดต่อไปครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจะคุยกับคนแปลกหน้า คุณจะคุยกับเขาตรงๆเลยไม่ได้ ถูกต้องไหมครับ สิ่งที่เราจะต้องทำคือการทำ small talk ครับ การทำ small talk มันเป็นเหมือนเป็นการที่ทำให้เขามีความไว้เนื้อเชื่อใจ ไว้ใจ และทำการคุยกับเราในเรื่องต่อๆไป หรือว่าทำการคุยแบบ deep talk ครับ นอกจากนี้เนี่ยการทำ small talk ยังสามารถเอาไปประยุกต์ใช้สำหรับการใช้ชีวิตทั่วไปครับ ไม่ว่าคุณจะคุยกับแม่ค้าเพื่อทำการต่อราคา คุยกับลูกน้องเพื่อให้เขามีขวัญและกำลังใจ หรือให้เขาเปิดใจคุณ เราก็สามารถใช้เทคนิค small talk ได้เช่นเดียวกันครับ ในช่องนี้นะครับผมจะนำทุกท่านเข้าสู่เทคนิคของการคุยเนาะ นอกจากการมี small talk แล้วผมยังหาเคล็ดลับดีๆในการพูดคุยในการ Presentation เพื่อให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากที่สุด ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ